เฮ้ยชั้นสองมีเหรอ
มี
จัดไป
เต็มแล้ว
โอ้
<laughs>
อะไรกันนี่
คิวเต็มครับ
มึงถึงพูดภาษากลางกระต่าย
กระต่ายกระต่ายกระต่ายหาเครื่องเงินก็ได้
บนบ้านหลังเนี้ยมีบนบ้านหลังเนี้ย
บนล้านบ้าอ๋อนี่หลังนี้เหรอทำไมเสียงมันใกล้จังวะ หรือว่าคิดไปเอง
มาเว้ย
มันมาว่ะฟอส วู้ฮู้ไม่ได้กินผมหรอกอาจจะได้กินในเร็วนี้
<laughs>
<laughs> เสร็จนี่สองเครื่องนะ
โอเค
โอ้ฟอสกลางสี่แยกเลยนะเราเนี่ยเอาเปล่า
เออมีที่เล่นเยอะอยู่
โอ้ยเอาแล้วทีนี้วิธีการจุกของคุณออม
อ๋อข้างหลังกูนี่เอง
ระดับโปร เอาแล้ว
สอยสอย
ว้าว
โดนหนึ่งแมตช์โอ
โอ้ยไม่โดนว่ะแบเรม
้
มันเอาขวานยิงนกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ยิงนก
<laughs> สองช้อยระหว่างยิงออมกับยิงนกก็ยิงนกดีกว่าประตูนี้เปิดแล้วนะออมประตู
เหี้ย
มารับกูหน่อย
ไม่ไหนวะอ๋อนี่เจอละวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย ผลักกันคนละทีสองที
น้องขวานหมดน้องขวานหมดเมื่อกี้ยิงกูไปหมดแล้ว
โอเค วิ่งเกินมาอยู่กับเครื่องเลยปั่นครับ
เอา 60 นาที
เนิร์ดว่ะ
เฮ้ยนั่นอีกแล้ว ขอไม่เล่นด้วยนะ มีปม
เหี้ยเนิร์ดชุดดำว่ะ
โอ้ย
ใส่ผ้าคลุมหัวด้วย
เอามันเอากูแล้ว
จัดไปสู้ๆ5เครื่องนานจัง
ไม่ซ่อนตู้แล้ว
สู้
เออกู
ๆ
แล้วกูปั่นจะเสร็จแล้วโอ้ยเนาะ
ขอห้าเครื่องขอห้าเครื่องนานๆ
ขอนานๆอ๋อกูเอง <laughs> Let's go bro oh the shit man come on baby หลังกูปั๊บ เอาไงต่อครับเอางงน้อง <laughs> บริการทุกระดับประทับใจ
แล้วมันให้น้องเล่นปะ นานอยู่นะ
โอ้นะ <laughs> ไม่ได้ ยังพูดไม่ทันจบเลย